วิธีตั้งเวลาโพสต์ใน Facebook นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะโพสต์ Facebook ให้ตรงกับเวลาที่เราต้องการ เราสามารถเลือกตั้งได้นะคะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีตั้งเวลาก่อนโพสต์ Facebook นะคะ ถ้าเราจะโพสต์ Facebook โดยที่เราจะไม่โพสต์ตอนนี้ เราสามารถตั้งเวลาให้ตั้งโพสต์เป็น หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง หรือว่าวันถัดไปได้นะคะ เข้าไปที่แอปของ Facebook ค่ะ เข้าไปที่โพสต์ของเรา โพสต์เป็นรูปละกัน เอาแตะเข้าไป แล้วกดถัดไปนะคะ ก่อนที่เราจะโพสต์นะคะ เราไปที่หัวข้อตรงนี้นะคะ ตัวเลือกกำหนดเวลานะคะ ตัวเลือกกำหนดเวลา แตะเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็เลือกกำหนดเวลาภายหลังนะคะ กำหนดเวลาเป็นภายหลัง ในปฏิทินเนี่ยเราจะเลือกเป็นวันไหนก็ได้นะคะ ตัวอย่างหยกจะโพสต์เป็นพรุ่งนี้นะคะที่แปดนะคะ เวลาเอาสักเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงพอดีนะคะ นี่แบบนี้ ตกลง แล้วก็กดกลับค่ะ แล้วเราค่อยโพสต์นะคะ การโพสต์แบบนี้นะคะ ก็คือการตั้งโพสต์ไว้ล่วงหน้านะคะ ทีนี้หลังจากที่เราโพสต์แล้วเราไปเช็คโพสต์ของเราได้ที่ไหนนะคะ แตะไปที่สามขีดมุมขวาด้านบนนะคะ เข้าที่โปรไฟล์ของเรา แล้วไปที่หัวข้อ จัดการโพสต์นะคะ แตะเข้าไปได้เลย เราก็จะเห็นโพสต์ที่เราตั้งไว้นะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ เขาก็จะโพสต์เองอัตโนมัติค่ะ ใครที่ต้องการที่จะตั้งเวลาโพสต์นะคะ สามารถตั้งได้เลยนะคะ การกำหนดเวลาโพสต์นะคะ จะทำให้เราโพสต์ Facebook ได้สะดวกสบายนะคะ เราต้องการที่จะตั้งโพสต์เป็นเวลาไหนก็ทำได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ